สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายนค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ อ่า เรามาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ ภาพรวมก่อนอ่ะภาพรวมของเดือนนี้ ว้าว ใบพระแม่ลักษมีค่ะ ดีใจทุกครั้งที่เปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะ ชอบที่สุดเลย <laughs> ชอบมากเลยค่ะ ไพ่ไพ่แบบไพ่เทพยากรนะคะ แม่หมอก้อยชอบตรงที่มีพระแม่นี่แหละ <laughs> ร่ำรวยและสวยมาก <laughs> นะคะอ่ะก็เดือนนี้ของชาวราศีกุมไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพราะว่าได้ใบพระแม่ลักษมีค่ะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นเงินไม่ขาดสาย แถม เรื่องในเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีแต่ความแฮปปี้นะคะ ปัญหาจะน้อยที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่น้อยที่สุดเท่าที่มีมานะคะอ่ะมาดูดวงของนักเรียนนักศึกษานะคะอ่ะเดือนนี้ความรักทำพิษค่ะน้องๆค่ะอืม ได้ไพ่ใบเลิฟนะคะ แม่หมอก็จะบอกเลยค่ะว่าได้ไพ่แบบไพ่ได้ไพ่แบบความรักทำพิษ ทำพิษยังไงอ่ะก็ทำให้คุณนะการเรียนตกนะคะ การเรียนตก แล้วก็มัวแต่คิดเพ้อเจ้อเรื่องความรักนะคะอ่าแล้วความรักจะนำไปสู่ความเสียหายด้วย เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วหยุด อ่ามันก็อาจจะหยุดยากเนาะวันวัยรุ่นเนาะเออก็เบาได้เบานะคะ หนูๆน้องๆทั้งหลายเบาได้เบาค่ะนะเพราะมันจะมาถึงทำให้เราแบบ เสียเสียในเรื่องการเรียนไปเยอะเลยนะคะอ่ะต่อไปดวงผู้ที่ว่างงานหรืออ่าท่านที่อยากจะลาออกอ่าอยากจะลาออกก่อนนะ อยากลาออกจะยังไงเอ่ยแม่หมอขาลาออกได้ไหมเอ่อทำที่เดิมละค่ะดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องออกค่ะ ไปที่อื่นคุณจะแย่ผลงานคุณจะแย่กว่านี้อะค่ะทำที่เดิมแหละดีแล้วนะคะ ส่วนท่านที่อ่าว่างงานนะคะ ท่านที่ว่างงานรออีกสักหน่อยนึงประมาณกลางเดือนมีโอกาสได้ค่ะอ่า ท่านที่ มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายข้าราชการพนักงานเอกชนต่างๆนะคะ อ่ะการการการงานดี การงานดี การทำงานเนี่ยดีมาก ดีดี แต่การเงินไม่ดี <laughs> คือทำงานเกินเงินเดือนนะคะ <laughs> จนเป็นที่ชื่นชมอะค่ะ แต่ว่าชื่นชมอย่างเดียวนะ การเงินไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย <laughs> อ่าท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าระดับเล็กระดับน้อยระดับใหญ่อะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะในเดือนนี้ค่ะค้าขายกำไรไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นแข่งขันครั้งนี้ทำให้คุณเนี่ยต้องแบบถึงขั้นชิงดีชิงเด่นแย่งลูกค้ากันเลยนะคะเรียกได้ว่าถ้ามีลูกค้ามีคู่แข่งอยู่ใกล้ๆนี่โหคุณไม่ยอมเพราะคุณสู้มากเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสู้แล้วคุณก็จะชนะนะคะเออสู้แล้วจะชนะนะคะต่อไปดวงการเงินค่ะ สับไพ่กันง่ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่งั้นคุณจะมองไม่เห็นดวงการเงินค่ะโอเคการเงินกำลังจะเริ่มดีขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะคะเรียกได้ว่าใครที่แบบรู้สึกการเงินแย่เดือนเมษามีเงินก้อนเข้ามานะคะซึ่งเป็นอะไรที่ เอ่อ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ happy เรียกว่า happy นะคะอ่าต่อไปดวงโชคลาภค่ะ ดวงโชคลาภพึบ ดวงโชคลาภอ๋อได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะให้เลขศูนย์ <laughs> ให้เลขศูนย์แม่หมอให้เลขศูนย์อ่าให้ศูนย์สี่ก็ได้ <laughs> ให้ศูนย์สี่นะคะอ่าแล้วก็มีบ้างเล็กน้อยแหละศูนย์สี่ ศูนย์สี่เจ็ดห้า อ่ะมั่วละแม่หมอมั่วละ <laughs> ให้ศูนย์สี่ค่ะต่อไปนะคะ ดวงศัตรูค่ะดวงศัตรูของชาวราศีกุมนะคะดวงศัตรูเนี่ยศัตรูมีนะแต่ว่าแพ้พ่ายเออก็คือศัตรูพ่ายแพ้คุณนะคะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาทะเลาะคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะแจ้งความนะแล้วก็ถามว่าเดือนนี้มีโอกาสจะทะเลาะวิวาทกับศัตรูไหมมีค่ะมีแต่คุณจะชนะแล้วก็คุณมีโอกาสแจ้งความหรือถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลโดยเฉพาะลูกหนี้ <laughs> ลูกหนี้นี่แม่หมอก้อยถือว่าเป็นศัตรูนะ <laughs> เรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะลูกหนี้อ่ะคือเอาเงินไปแล้วไม่เอามาคืนนะคะเนี่ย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 แหละถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรชนิดหนึ่งนะคะถึงขั้นมีโอกาสขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะแต่เราก็จะชนะนะคะคนชาวราศีกุมก็จะชนะค่ะอืมต่อไปดวงด้านอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ดวงด้านอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังโอเค อืมด้านอุบัติเหตุนะคะ มาค่ะอุบัติเหตุก็มีค่ะเดือนเมษายนนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนค่ะเออถ้ามีอ่ะ เออแนะนำไป จริงๆเหมือนจะต้องไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย เอาเป็นว่า ถ้าแม่ถ้าแม่หมอก้อยก็คือในสายสายแม่หมอก้อยก็คือจะเชื่อในนามพระแม่เนาะเอ่อพระแม่กาลีนะคะก็ให้ไปกราบไหว้พระแม่กาลีกับพ่อศิวะนะคะเพราะว่า เดือนนี้พ่อศิวะกับ กับพระแม่เนี่ย มาแรง นะพ่อศิวะเจ้านะคะพระแม่กาลีก็คือพระแม่อุมาเป็นภาคหนึ่งที่อวตารมาจากพระแม่อุมานั่นเองนะคะอ่าเรื่องความรู้นี่ถ้าแม่หมอก้อยพูดผิดประการใดขออภัยนะคะเพราะว่ายังมีอาจารย์อีกหลายๆท่านที่มีความรู้มากกว่าแม่แม่หมอก้อยแม่หมอก็จะรู้เพียงพื้นฐานอ่าก็คือแต่ทำความเข้าใจง่ายนะคะก็คือ พระแม่กาลีเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาพระแม่อุมาเป็น ชายาของพระศิวะเจ้านะคะเพราะฉะนั้นให้กราบไหว้ ในเดือนนี้นะ ขึ้นก่อนเลย มูเตลูไปเลยก็คือกราบไหว้พ่อศิวะหรือพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลีอยู่ที่ไหนวัดแขกสีลมค่ะไปเลยนะคะอ่าแต่พ่อศิวะนี่น่าจะอยู่ แยกอะไรสักอย่างแม่หมอก็ไม่แน่ใจนะคะใครใครรู้อะที่มีที่มีพระพิฆเนศด้วยอะค่ะตรงแยกอะไรสักอย่างที่กรุงเทพอะถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะคนอื่นเขาจะได้ดูดูด้วยแล้วก็เออจะได้ไปตามตามกันเนาะอ่าต่อไป ดวงความรักค่ะดวงความรักนะ ดวงความรักในเดือนนี้สำหรับคนโสดมีเกณฑ์อกหัก ไปแอบรักแอบชอบเขาแล้วก็อกหักเอง <laughs> นั่งร้องไห้เอง ก็ไม่บอกให้เขารู้อ่าและอีกอย่างพอไปรู้แล้วเขาก็มีแฟนแล้วจบ <laughs> จบเลยค่ะร้องไห้คนเดียวน้ำตาเช็ดหัวเข่าส่วนท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะท่านที่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย คุณน่ะเหมือนเลี้ยงดูหรือดูแลกันได้อย่างอย่างพอประมาณนึงระดับหนึ่งอะค่ะแต่มันไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วนะตอนนี้ดูเหมือนว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับคนสองคนอีกแล้วมันเป็นเรื่องของการหางานหาเงินต้องมีเงินอะไรแบบนี้สร้างฐานะ เออเพราะทำ คือตอนนี้ระหว่างคนสองคนนะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเอ่อชาวราศีกุมอะมีความแบบ จริงๆก็อยากไปอยู่ใกล้กันเข้าใจไหมแต่งานมาก่อนเงินมาก่อนไงจำเป็นต้องแยกกันนะคะเอ่อแต่คราวนี้ไม่ได้ว่าแยกกันไปตลอดชีวิตเดี๋ยวก็เจอกันอย่างเช่นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ใจอะคืออยากอยู่ด้วยกันทุกวันแต่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเนี่ยใบไพ่ใบนี้บอกถึงการที่แบบว่าต้องทำงานหาเงินต้องช่วยกันสร้างครอบครัวสร้างสร้างฐานะเพื่อที่จะไปเป็นครอบครัวต่อไปอ่าต่อไปมาดูคนที่เป็นครอบครัวแล้วเนาะคนที่เป็นครอบครัวแล้วท่านที่เป็นครอบครัวแล้วเดือนนี้ผู้หญิงจะเป็นผู้นำค่ะเพราะว่าดวงภรรยาเนี่ยจะจะแข็งกว่าและโดดเด่นกว่าหาเงินได้มากกว่าหรือว่าเก็บเงินได้ดีกว่านะคะและที่สำคัญผู้หญิงจะสวยและรวยมากอ่าสามีคนไหนขี้หวง หวงเก่งกับภรรยาบ้าง <laughs> อ่าถ้าหวงเก่งนี่น่ากลัวนะ จะน้อยใจกันได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้สาภรรยาเนี่ยเขาเขามีแบบมีเกณฑ์เขาดี เกณฑ์โชคลาภเขาก็มานะคะ การงานเขาก็ดีอ่าถ้าเกิดว่ายังไงก็เขาเรียกว่าให้พึ่งพากันและกันดีกว่า ดวงมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันอ่านะคะ ต่อไปดวงสุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพของชาวราศีกุมค่ะ ด้านสุขภาพไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ให้ระวังเรื่องของโรคโควิดเป็นอย่างสูงในเดือนเมษา คุณมีโอกาสติดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่หมอก้อยพูดเนี่ยนะ โดยมากจะเป็น เออ ใครที่ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อยอ่ะ ส่วนมากจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็แต่ไม่เป็นไร เราก็สู้กันไปเนาะ มันห้ามไม่ได้ มัน มันที่สุดแล้ว เราป้องกันกันที่สุดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ เอาละค่ะ ท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อยนะคะ ราคาประหยัดค่ะ ราคาเดิมนะ จากปกติ จากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อทางเพจนี้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วแม่หมอก้อยก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ในเพจให้เรียบร้อยเลย พอส่งข้อความปุ๊บ ก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติ แล้วคุณก็ลิงก์ไลน์แม่หมอโดยตรงได้เลยค่ะ อ่า มันจะได้รวดเร็วนะ เดี๋ยวนี้จะเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ เพราะว่าช่วง ช่วงหลังๆเนี่ยจะทำงานแบบมีระบบมากมากขึ้นนะคะ อ่า เอาละค่ะ วันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ